ในเหตุการณ์ในครั้งนี้นะคะ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเองนะคะ ก็ต้องขอแสดงความเสียใจกับทาง ท่านก็มอบนะคะเงินเป็นขวัญกำลังใจจำนวน 1,000 บาทนะคะพร้อมด้วยเกียรติบัตรด้วยค่ะ ค่ะ เรียนเชิญ นะคะ ค่ะและเรียนเชิญคุณชยพลค่ะ ประสิทธิ์ค่ะ ค่ะและในลำดับต่อไปเรียนเชิญทั้งสองท่านเข้ามานะคะต้องขอบคุณจริงๆนะคะในนามขององค์การบริหารส่วนจังหวัดอุดรธานีเองการเจ้าหน้าที่นะคะแล้วก็ในนามของจริงๆจะมีพี่น้อยอีกคนหนึ่งใช่ไหมคะที่เป็นผู้นำในการไล่ล่าคนร้ายใช่ไหมคะของพี่แจ็คลองเล่านิดนึงว่ามาประสบเจอเหตุ
ใช่ ก็เห็น พี่น้อยแกตะโกน
ค่ะ
บอกมีขโมยของมาอย่างเงี้ยครับแล้วทีนี้ผมก็เห็นมีน้องไอกับแฟนที่ไอ้เจ้าคนร้ายมันก็พาวนอยู่ในซอยหลายรอบวนไปวนมาหลอกไปหลอกมา
ค่ะ ค่ะ
ก็ไปเจอตามที่ในกล้องวงจรปิดนะครับคือน้องอาร์ตขี่
ค่ะ
ลงแล้วก็จะพยายามจะเข้าไปทำร้ายอาร์ตอีกอย่างนี้แต่ก็คือ พี่น้อยแกก็ยังสติดีก็พยายามช่วย เบี่ยงเบนมันเอาไม้ไล่ตีเอามีดเอาเหล็กไล่ตีมันนะครับแล้วก็ทีนี้พอผมลงไปถึงก็
ค่ะ
พยายามจะใช้มีดที่ตัวเองพกติดตัวไว้ก็จะเข้าไปช่วยทีนี้ก็พี่น้อยแกบอกว่าเราอย่าเอาชีวิตไปเสี่ยงกับคนแบบนี้ถอยมาก่อนก็หา
ค่ะ
ยาวๆอะไรไปตีมันดีกว่าอย่างนี้ครับก็เลยวิ่งไปจับขั้วมันในเก็บนะครับ
อืมดีแล้วค่ะแล้ว
ลูกก็ยังเล็กอยู่ไงกว่า
ใช่ค่ะใช่ ค่ะก็ถือว่าเก่งมากเลยค่ะก็ขับไล่ล่าตามแล้วก็
ครับ
ก็เลยว่าพูดเล่นหรือว่าคิดไปคิดมา
ค่ะ
ผมก็ตามเลย ตามไป ก็นี่เลยรถเขาปาดหน้ารถผมอ่ะไม่มีเบรกหลัง
ค่ะ อ๋อค่ะ
ผม ลืมว่ารถผมเดินย้อนกลับมาอีก
ค่ะ
วิ่งใส่ผม
ค่ะ
ก็มือเปล่า
โอ้สุดยอดนี่ถือว่ากล้ามากเลยนะคะแล้วก็ในช่วงนั้นนี่ยังไม่มีเจ้าหน้าที่มาถึงเลย
ครับผม ยังไม่เหลืองไปหมดแล้ว
แต่ก็สุดยอดนะที่คือจังหวะที่ตัดสินใจไปถีบเขาเนี่ย
ถ้าไปเจอเหตุการณ์แบบนี้ให้เขา
อ๋อ
ช่วย
อ่ะฝากนิดนึงว่าถ้าเจอเหตุการณ์อย่างนี้
ว่า ร้องให้คนช่วยดีกว่าหรือว่าขี่อยู่ห่างๆนะครับก็ไม่ต้องเอาไปแลกกับเขาคือเราร้องให้เสียงดังให้เป็นจุดเด่นเข้าไว้อย่างเงี้ยครับ ครับจะดีกว่านะครับถ้าคนร้ายมีอาวุธนะครับ
ค่ะ โอเคขอบคุณค่ะคุณอาร์ตบ้างค่ะ
ถ้าคนร้ายมีมีดอย่างนี้ก็ มีสติครับมีสตินิดนึงก็สติก็ควบคุมได้ทุกอย่างครับถ้าไม่มีสติก็ อาจจะพลาดได้ครับ
ค่ะ
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ แต่ธรรมดาค่ะพูดถึงว่าเหตุการณ์อย่างนี้เนาะบางคนก็อาจจะกลัวอาจจะ
ม.5 อีกคนนึงก็ได้เกียรตินิยม คือพอเห็นแล้วก็ สลดใจแทนพ่อกับแม่เขา นะคะ ขนาดผอไม่มีลูกนะผอเป็นโสด แต่พอยังคิดถึงว่าถ้าลูกถ้าเกิดกับครอบครัวของท่าน คือมันจะใจสลายขนาดไหน ก็ขอขอบคุณน้องๆพลเมืองดีทั้งสองคนซึ่งก็คงมีพลเมืองดีคนอื่นด้วยที่เขาไม่ได้มาในวันนี้คือ ไม่เพิกเฉยเป็นหูเป็นตา แทนชาวจังหวัดอุดรธานีขอขอบคุณน้องๆแล้วก็ทุกท่านทางท่านทนายสมศักดิ์ที่ได้มาร่วมในการมอบรางวัลความดีให้กับน้องๆทั้งสองคนนะคะขอให้ทำความดีอย่างนี้ตลอดไปนะคะขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณทั้งสองท่าน